สวัสดีครับเพื่อน FC ตามใจลุงข้าวต้มนะครับ วันนี้พามาเที่ยวต้องชมครับ บางพัด บางพลัด พังงาครับจังหวัดพังงาบางพลัด เหมือนปากน้ำประมาณนั้น ดูนะครับ ตลาดต้องชม ชาวบางพัด ยินดีต้อนรับ เหมือนกับหมู่บ้านกลางน้ำครับ สภาพ กลางทะเลครับเหมือนเกาะปันหยี คล้ายๆ หมู่บ้านกลางน้ำ
ผัดแต่ตกแล้วว่าขำเจง
เอาลูกยกมาจากไหน ยกออก บอก ไม่ที่สงสัยต้องมันไม่มีภูเขา
อ๋ออยู่บนเขาอยู่บนเนี่ยบางเตยใช่ไหมครับ
ค่ะ
ตลาดต้องชมนะครับ ส่วนมากเป็นอาหารทะเลครับ ตลาดบางพลัด บางพัด บางพัด เดี๋ยวขากลับเดี๋ยวขากลับ
อันนี้ไปเท่าไหร่หรอ ร้อยเหรอ
มีนักท่องเที่ยวครับ
นี่
ตลาดต้องชม
นี่ไอ้นี่ 3 ถุง 150 บาท เท่าไหร่อ่ะ
103
103โอ้ เริ่มจะถูกไปเรื่อยๆนะ จากลุง
ไม่ไม่มีแล้ว
ไม่นะคะ ค่ะใช่ใช่ก็หนูบอกเลยว่า
นี่ไม่รู้ไม่ได้
เริ่มจะถูกไปเรื่อยๆเลยนะ เดี๋ยวไปกินก่อนนะ ไอ้หนู150มาตรงนี้130แล้วไอ้นั่น40 บาทที่พี่ซื้อตลาดเนี่ย เจ้าเนี่ย600ใช่ไหมไม่เป็นหกไม่เจ้า
อันนี้3 อย่าง 50
กลยุทธ์มันเยอะ
เลือกกี่คลิปไหมลูก เดี๋ยวนะ ตี3 สุดร้อยนั้นเดี๋ยวว่าเราให้ไปมือ ยังเริ่มมา
ควันดีๆพี่เอ๋วนะ
ปลาเด็ดเดียวก็มีเนี่ยลูกปลาบ้านเราบ้านเราปลาไอเด็ดนู้นนะ ข้าวเกรี๊ยวถุงกี่บาทนะคะ
ปลาทูมัน
ถ่ายยาวๆวันนี้พี่ต้องตัดไหมตัดต่อไหม
เดี๋ยวถ้าเพิ่มก็ต้องต่อ
เราต้องไปตัดต่อหรือว่ากด สัก30แล้วก็ เต็มที่เลย
ไม่ต่อได้เลยครับ
นาที ต่อได้เลยใช่ไหม
เป็นชั่วโมงก็ได้
อ๋อ
เอา2 คลิป 3 คลิปมาต่อกัน
ใช่ใช่อันนั้นเข้าใจ
แค่ InShot
กินสดอ่ะ
โอ้ย อ๋อไข่ค่ะ
มากินข้าวครับ ครัวอารี อันนี้เป็นทะเลหรือเปล่า
ทางไหมหรือเลี้ยวอ้อมรอบหมู่บ้าน มีร้านซ่อมมอไซค์กัน ก็ไม่ใช่เสร็จเลย
น่าจะสุดทาง
นู่นออกขวาแล้วมีทางออกขวาผมว่าน่าจะเดินได้รอบ นี่เรือเร็วอยู่นี่ สิงห์ทะเลทรายอยู่นี่หมดเลย
ว้าว
เรือด่วนเรือเร็ว
ทางไปบ้านคน
ไปบ้านกันก่อน อ๋อไปบ้านเขา เอาถ่ายรูปกันหน่อย อ๋อทางแค่บ้านเขา นี่ถ้าเกิดมีความสามารถยังต่อไปได้อีกนะเนี่ยทำเป็นล็อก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 
ทุ่นท่าเทียบเรือ
ดูดิว่ามันโยกมันโค้งเค้งขนาดไหน
ลอยน้ำจังหวัดพังงาเร่งด่วนจำนวน10 แห่ง ไปดูตลาดต่อครับ บ้านบางพัฒน์ หมู่8บางเตยอำเภอเมืองจังหวัดพังงา ไปเดินตลาดนะครับ
แต่มันไม่ตะคุ้งดิ
<laughs>
หมอยักษ์
ต้องไปซื้อปลายๆเนาะ
ฮะ ไปทุ่งนั้นแหละเก่ง มาพอกินแม่งก้อยวะ
คนนั้นจ้า
ไปสิเหรอ
ไปนะคะ
ห้อมเคยครับห้อมเคย
หอมเคยหอมเคยนี่หอมปลานี่เปรี้ยวจะหลายร้อย
ปลาได้นี่
ปลานั้นปลานี้ได้นะปลานี้
สามแก้ว
นี่โอ้ร้อยละขอตั้งตัว
เออ
ก็ไม่เก็บด้วยทำใช้เอง
ปลาสามแก้ว
จิบน้ำมันออก
เที่ยวแกงพริกเทียมสดๆบ้านเราไหมอ่ะ
ฮะ
เที่ยวแกงพริกเทียมไหม
ใช่แต่มันตัวใหญ่ไม่มีตัวเล็ก
ร้านไหนขายยาสูบมั่งขอโทษ
นั่นน่ะร้านค้าค่ะได้เลย
ได้ไหม
เนี่ยเล็กๆกระปุกเล็กๆเนี่ยดูมา
มาเอ็ม
จ้าทุ่งละร้อยเลยจ้า
ก็กินแต่ร้อย
ใช่ที่การที่ไป เนี่ยปลาแล้วในทุ่ง10 บาทนี่50 บาทจ้าอันนี้ทุ่งร้อยจ้า
อันนี้ทำอะไรให้อะลูก
จ้านี่รับมาจ้ารับมาจากทุ่งพังงาจ้า
ตะวงเนี่ย
จ้าเอาวงนี้ทุ่งละร้อยจ้าแบบนี้50 บาท
ร่วงมานี่ซื้อแล้ว
ตะวงอะไร
วงก็ซื้อกินที่นั่นกินไม่ได้ที่ร่วง
ก็ไม่ได้
ไม่ได้
แข่งไปได้อบกรอบตรงแล้ว หมู่บ้านชาวเลนะครับ ครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
เอาไม่มีอะไรได้มาฟรีได้ไปไม่เสียตังค์ได้ไปก็คือได้ของไป